Okay, let's go.
เดี๋ยวจะเปลี่ยนมือกันสักครู่ เอ เนี่ยทุกคนดูสิ เวลาเราเป่านะเขาจะมีแบบว่าความเงาอ่ะ เนี่ยทุกคนดูเขาจะมีความเงานะ อันนี้อันนี้ยังไม่ค่อยได้เป่า อืม เนี่ย เขาจะมีความเงาขึ้น เพราะว่าตัวน้องเขาจะมีตัวนี้นะตัวไอออนนะไอออนเคลือบเส้นผมให้ผมเรามีความชุ่มชื้นแล้วก็มีความเงางามมากขึ้นนะคะ ตัวนี้น้องจะอยู่ที่ตะกร้าที่หนึ่งนะจ๊ะลูกค้าน้องอยู่ที่ตะกร้าที่หนึ่งค่ะใครอยากได้ไดร์เป่าผมที่แบบว่าราคาไม่แรงแล้วก็ คุณภาพดีๆ สามารถจิ้มได้เลย น้องอยู่ที่ตะกร้าที่หนึ่งนะคะ อี เอช เอ็น อี หกสิบหก ค่ะ มีระบบไอออน แล้วก็กินไฟอยู่เพียงแค่ สองพัน วัตต์เท่านั้นเองนะจ๊ะ แต่ว่าแรงดันลมน้องออกมาเท่ากับ สองพันสามร้อย วัตต์นะลูกค้า แรงดันลมน้องออกมาเท่ากับ สองพันสามร้อย วัตต์จ้ะ นี่ดีไซน์สวยๆตัวนี้เลย นี่ด้านหลังก็มีตะแกรงกันฝุ่นกันเส้นผมให้ด้วยนะคะ มีมอกรองรับด้วยจ้ะ มีมอกรองรับด้วยนะ
ฝากติดตามร้านค้าด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะ